สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าแจ้งความกกต.หลังส่งศาลรัฐธรรมนูญฟันพิธาปมหุ้นไอทีวี เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีที่สน.นางเลิ้ง สิบสาม กรกฎาคม นายธนพล จิวจินดา ในฐานะประชาชนเข้าพบกับพันตำรวจตรีประธานศรีหาพล สววงเล็บสอบสวน สน.นางเลิ้ง เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.พร้อมกับพวกกกต.กล่าวหาว่า กระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต โดยละเอียดการแจ้งความระบุว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดวงเล็บมหาชน ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต่อมาเมื่อ สิบสอง กรกฎาคม หกหก ปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป รายละเอียดปรากฏตามข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข่าวประชาสัมพันธ์เลขที่ข่าว สองหกเก้า ทับ สองห้าหกหก วันที่เผยแพร่ สิบสอง กรกฎาคม หกหก โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก ได้ปรากฏข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครอง ที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี ท สองห้าหกหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเผยแพร่ต่อสาธารณะเรื่อยมา ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทราบถึงข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย คำสั่งศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครองเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม สถานะลักษณะธุรกิจ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน และคลิปบันทึกภาพและเสียงการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชน เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้ง ห้า รายการเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ณ ขณะกระทำการพิจารณาความเห็นดังกล่าวข้างต้น แต่กลับยังมีความเห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป การกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้งดังกล่าวนั้น จึงอาจเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต จึงขอให้พนักงานสอบสวนแสวงหาข้อเท็จจริง รวบรวมพยานหลักฐาน และส่งให้คณะกรรมการปปช.ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ และหากพบว่า กระทำความผิดจริง ขอให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินคดีกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง จนถึงที่สุด เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวน ได้รับคำแจ้งความไว้ตามระเบียบ ซึ่งสถานที่เกิดอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ เหตุเกิดในท้องที่ของสน.ทุ่งสองห้อง จะได้ส่งเอกสารประกอบการร้องทุกข์กล่าวโทษไปยังสน.ทุ่งสองห้อง ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ความคืบหน้าทักษิณกลับแน่ วิษณุยอมรับตำรวจราชทัณฑ์เตรียมแผนไว้แล้ว ย้ำต้องเข้าคุกก่อน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสข่าวว่าตำรวจเตรียมพร้อมและวางแผนรับตัวคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาดำเนินคดีตามที่ประกาศจะเดินทางกลับไทยก่อนวันเกิดในเดือนกรกฎาคมนี้ว่า เป็นธรรมดาตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ โดยคุณทักษิณประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะกลับมาก่อนวันเกิดของเขาเอง แต่ขณะนี้ใกล้วันเกิดก็ยังไม่มีข่าวคืบหน้า หากจะกลับมาเมื่อไหร่คงติดต่อมา และจะได้ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอน จึงเป็นธรรมดาที่การเดินทางกลับต้องเกี่ยวพันกับตำรวจและกรมราชทัณฑ์รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง จึงต้องเตรียมการในส่วนของแต่ละหน่วยงาน ส่วนกรมราชทัณฑ์เตรียมการอย่างไร ไม่ขอเปิดเผยในส่วนนี้ ต่อข้อถามแสดงว่าทางการข่าวมีความเป็นไปได้ที่คุณทักษิณจะกลับมาใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า คุณทักษิณพูดเอง ถ้าไม่ได้พูดก็ไม่มีอะไรต้องทำ แต่เมื่อพูดคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องเตรียมตัวเป็นธรรมดา อย่าว่าแต่กรณีคุณทักษิณสมัยก่อน ในคดีของนาย ราเกส ศักเสนา ก็ต้องเตรียมการไว้แบบนี้ และถ้าเตรียมการอะไร ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรมนั้น ต้องได้รับการรายงานจากที่ตนสอบถาม ยังไม่มีการรายงานว่าจะกลับหรือไม่ และจะกลับเมื่อไหร่ เดิมคุณทักษิณพูดว่าจะกลับก่อนวันเกิด แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า จึงเป็นไปได้ที่อาจจะมาก่อนหรือหลัง เมื่อถามว่าด้วยหลักการจะกลับมาต้องประสานกับหน่วยงานใด นายวิษณุกล่าวว่า ขอไม่ตอบ อย่าเพิ่งพูด เพราะไม่ดีกับตัวคุณทักษิณและรัฐบาล แต่ขอย้ำว่ากลับมาต้องเข้าสู่กระบวนการ ซึ่งคุณทักษิณก็ทราบว่าต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ความคืบหน้า ไอลอ แนะวิธีถอดถอนกกต.หากประชาชนไม่พอใจการทำหน้าที่ หลังกกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัด มหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย โดยที่โลกออนไลน์ได้วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้อย่างดุเดือด ส่งผลให้แฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมกลับมาติดเทรนด์ฮิตใน ทวิตเตอร์ อีกครั้ง บางส่วนนั้นได้เรียกร้องให้มีการถอดถอนกกต.ชุดนี้กันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้เคยเป็นประเด็นมาแล้วเมื่อการเลือกตั้งในปี หกสอง โดยไอลอเคยโพสต์ให้ความรู้ในเรื่องนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไอลอ ความว่า หากไม่พอใจกกต.ชุดนี้ประชาชนสามารถถอดถอนได้ ยังจำได้ไหม ตั้งต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาที่มีการจัดการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร แต่ปรากฏว่าการเลือกตั้งในบางประเทศเต็มไปด้วยความยากลำบากเช่น ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องต่อแถวยาวรอเลือกตั้งเป็นเวลานาน หรือกรณีเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครผิดพลาด หรือการจัดส่งเอกสารบัตรเลือกตั้งล่าช้า ส่งไปแล้วถูกตีกลับ ถัดมาคือวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสอง กกต.
จัดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนที่ไม่สะดวกในวันที่มีการเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าการเลือกตั้งมีความผิดพลาดเช่น รายชื่อพรรคและผู้สมัครที่ถูกยุบยังอยู่ หรือบางทีรายชื่อผู้สมัครก็หาย แต่ที่ร้ายแรงที่สุดคือการที่เจ้าหน้าที่ให้บัตรเลือกตั้งผิดเขตที่มีสิทธิ์ บางคนนั้นมีการทักท้วงเจ้าหน้าที่ แต่ทางเจ้าหน้าที่กลับบอกให้กากาไปเถอะ ผลบัตรเสีย จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่เป็นวันเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศ มีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง สามสิบ กว่าล้านคน แต่ทว่ากลับพบปัญหาเดิมๆ เช่น ผู้สมัครและพรรคที่ถูกยุบยังอยู่ บางครั้งมีการสวมสิทธิ์เลือกตั้ง และบัตรที่มาจากการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร เดินทางมาถึงล่าช้า ด้วยเหตุนี้ทำให้มีประชาชนพลเมือง เน็ตจำนวนอย่างน้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ ราย ร่วมลงชื่อผ่าน change dot org เพื่อร่วมกันลงชื่อถอดถอนกกต.ชุดปัจจุบันทั้งนี้ รัฐธรรมนูญมาตรา สองสามห้า ระบุว่า ภายใต้บังคับมาตรา สองสามหก ที่ให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน มีสิทธิ์เข้าชื่อกล่าวหา ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ โดยให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ไต่สวนข้อเท็จจริง และหากมีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ให้ส่งสำนวนการไต่สวนไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง